ผึ้งหลวงบนตึกนะครับ มีหัวน้ำอยู่ตรงนี้ มาคนเดียวครับรังปานกลางเลยไม่พอใหญ่เท่าไหร่อุปกรณ์มีเท่านี้ ไม่รู้จะยอกหรือเปล่าชุดไม่มีด้วยนะครับมาเดี๋ยวลุยกันนะครับ เดี๋ยวยนโฉมรังอีกทีรังนี้เข้าตั้งแต่กลางเมษาแล้วนะครับผมไม่ได้มาเอา นี่นะครับโอ้โหดูดไปบ้างแล้วนะครับหัวน้ำรังขาด น่าจะพายุครับ โอเคขอตัดก่อนนะครับ
เรียบร้อยนะครับ ก็เห็นไว้นานแล้วตั้งเข้าตั้งแต่กลางเมษาแล้วนะครับผึ้งรังนี้เข้าตั้งแต่เดือน 5แล้วไม่ได้ไปเอา ก็เรียบร้อยนะครับ ถ้าไปเอาเร็วกว่านี้ก็น่าจะได้เยอะกว่านี้หน่อยนี่สวยแล้วเนี่ย ก่อนหน้านี้ขี้เกียจไปเอารังเดียวรังมันไม่ใหญ่นะครับ คืนนี้ว่าง ยังไม่ง่วงนอนไม่หลับก็เลยไปจัดซะหน่อย พอดีตรงกับ 15 ค่ำพอดีนะครับ ถ้าเป็นปฏิทินล้านนาตอนนี้ก็ 15 ค่ำเดือน 8 นะครับ วันวิสาขบูชานะครับ วันพระใหญ่นะครับนี่ ผึ้ง 15 ค่ำนะครับ เหมาะเลยใครจะเอาขี้ผึ้งไปทำสีผึ้งนะครับ ตอนนี้ก็หมดแล้วนะครับขี้ผึ้งเพราะว่าเขา มีพระอาจารย์ท่านซื้อไปทำสีผึ้งนะครับ ถ้าเป็นเดือนไทยก็น่าจะเป็นเดือน 6 นะครับ นี่นะครับ น้ำฉ่ำเลยนะครับไปเอาช้ากว่านี้ก็อาจจะดูดหมดเหมือนกัน ผมไปเก็บน้ำค้างเดือน 5 ไปไหน นะก็เกสร ดอก ต้นทองอุไรนะครับ ที่สีเหลืองๆแล้วก็ดอกมะขามนะครับนี่ ฉ่ำสวยเลย หวานหอมอร่อยอมเปรี้ยวนิดๆนะครับพอดอกมะขาม กับทองอุไร หวานหอมสดชื่นใช้ได้โอเคนะครับตอนนี้ก็เป็นผึ้ง 15 ค่ำนะครับผม เรียบร้อยครับสวยงามครับผม